รู้จักศัตรูธรรมชาติตอนมวนพิฆาต
อ้าว โอ้ หลุดอีกแล้วแต่ต้องซ่อม เอาแบบนี้แล้วกัน
เอ้า อะไรกินเนี่ย หนอนปะเนี่ย โอ้โห เยอะด้วยดิ บรอกโคลี่ก็มีอยู่แค่นิดเดียว ตรงอื่นมีอีกป่ะเนี่ย โหนะดูต้นนี้ก่อน เนี่ยรอยเต็มเลยอ่ะ โอ้ ไม่ได้ละ เดี๋ยวถามเกษตรดีกว่า
อ่ะสวัสดีค่ะคุณจี
อ๋อ สวัสดีค่ะ คุณแพนเค้ก สบายดีไหมคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ มีอะไรให้รับใช้คะ
พอดีปลูกบรอกโคลี่ไว้อะ แล้วมันน่าจะเป็นหนอนแหละนะคะ ตัวเล็กๆ อยากรู้ว่ามันหนอนอะไร แล้วมันจะทำยังไงกับมันได้คะเนี่ย
ตอนนี้อยู่ไหนคะ ยังอยู่ในแปลงไหม
อยู่ที่แปลงอ่ะ ที่เคยเข้ามาค่ะ
พอดีอยู่แถวนี้พอดีงั้นอีกสักยี่สิบนาทีเข้าไปนะคะ ยังอยู่เนาะ
เอาโอเคค่ะ ค่ะ รอค่ะ
ค่ะค่ะได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเจอกันค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ อ้าว
อุ้ย
โอ้ เกษตร โอ้โห
อ้าว
อ่ะนี่นี่เลยค่ะ
อ้าวไม่ไม่
นี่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 
อืมโหเยอะเลยนะเนี่ย
โอ้โห ใช่
อืม
นี่ก็กะปลูกไว้กินนะเนี่ย ไม่ได้ใช้สารเคมี
เหรอโอ้ดีดีดี
ค่ะ ตรงนู้นก็มีค่ะนั่นนะ
ไหน
โดนกินเหมือนกัน อืม
ลักษณะคล้ายหนอนกระทู้ผักนะเนี่ยโอ้ตรงนี้ก็มีหนอนเนาะ
ตรงนี้ใช่ ตรงนี้ก็โดนกินเหมือนกัน โหเหี้ยนหมดเลย
อืม
ดูดิ จะว่าทำพันธุ์ไม่รู้จะได้ปะเนี่ย เอ้า ตัวอะไรอีกคะเนี่ยเกษตร โอ้โห ตายเลย หนอนก็กินหมด ตัวอะไรมาช่วยกินหรือว่าตัวนี้มันกิน
แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ คิดว่าตัวเมื่อกี้คือตัวอะไร หนึ่ง มวนพิฆาต สอง เห็บ
เอามันมีตัวเล็กตัวน้อยอีกนี่
จ้ะ
มาจากไหนเนี่ย
อันนี้เป็นมวนพิฆาตนะคะ เป็นศัตรูธรรมชาติ
ช่วยกินหนอนอันเนี้ยนะ
ค่ะอยู่ในกลุ่มของแมลงตัวห้ำ มวนพิฆาตจะใช้ปากที่มีลักษณะคล้ายเข็ม แทงเข้าไปในตัวหนอน แล้วก็ค่อยๆปล่อยสารพิษทำให้หนอนเป็นอัมพาต หลังจากนั้นก็จึงดูดกินน้ำเลี้ยงจากตัวหนอนทำให้หนอนค่อยๆแห้งตาย แต่ละวันมวนสามารถกินหนอนได้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด ตัวเลยทีเดียวค่ะ ก็คืออยู่ในกลุ่มเนี้ยของพวกหนอนผีเสื้อพวกเนี้ยกินได้ หนอนด้วง หนอนแมลงวันนะคะ กินได้ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
อ่าค่ะ
นะคะ ว่ามันใช้ชีวิตยังไง วงจรชีวิตการเจริญเติบโตเป็นลำดับขั้นตอนยังไง
อือฮึ
นะคะ อ่ะปะวงจรชีวิตมวนพิฆาตมีสามระยะ ระยะไข่ ไข่เป็นกลุ่ม รูปร่างกลม เมื่อออกมาใหม่ๆมีสีขาว เมื่อใกล้ฟักจะเปลี่ยนเป็นสีแดง ไข่อายุ ห้าถึงเจ็ด วัน ระยะตัวอ่อน ตัวอ่อนมี ห้า วัย ตัวอ่อนวัยแรกเมื่อฟักออกจากไข่มีสีแดง อยู่รวมกันเป็นกลุ่ม ดูดกินน้ำเป็นอาหาร หลังจากลอกคราบเป็นวัยที่สอง จึงเริ่มดูดน้ำเลี้ยงจากหนอนเป็นอาหาร ตัวอ่อนอายุ สิบห้าถึงยี่สิบ วัน ตัวเต็มวัย มีสีเทาลายตลอดลำตัว ส่วนหลังบริเวณสามเหลี่ยมมีจุดสีเหลืองอ่อนสามจุด บ่าทั้งสองข้างมีหนามแหลมยื่น เพศเมียมีขนาดใหญ่กว่าเพศผู้ เพศเมียหนึ่งตัวสามารถวางไข่ได้มากกว่า สองร้อย ฟอง อายุตัวเต็มวัย ยี่สิบถึงสามสิบ วัน
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ค่ะ
แล้วเราคือ
ค่ะ
เก็บไว้
ใช่ใช่ตัวนี้เราควรเก็บไว้
ไม่บี้นะ
อันนี้ถือว่าระบบนิเวศดีมากเลย ถึงได้มีมวล
อืม เดี๋ยวให้เกษตรไปกินต้นหนึ่งแล้วกันเนาะ
อืม
อือหือ เดี๋ยวเอามีดก่อน วันนี้กะก็จะกะมาตัดอยู่นะ
อืม
อ้าว ตัวอะไรเนี่ย
อืม
ไม่เหมือนตัวเมื่อกี้เลยเหมือนไหม
ค่ะ แล้วคุณผู้ชมคิดว่าตัวที่เราเห็นใหม่เมื่อครู่นี้คือตัวอะไร ลองส่งคำตอบเข้ามาดูกันนะคะ แล้วมาเจอกัน อี พี หน้าค่ะ ท่านใดนะคะที่สนใจจะรับมวนพิฆาตไปใช้นะคะ สามารถติดต่อขอรับบริการได้ที่ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดชลบุรีค่ะ โทรมาก่อนนะคะที่เบอร์ ศูนย์ สาม แปด สอง สาม หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง ค่ะ สวัสดีค่ะ